สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูหอยลายผัดน้ำพริกเผานะครับ เป็นเมนูที่คลุกข้าวอร่อยอีกเมนูหนึ่งนะครับ ผัดน้ำพริกเผาหอมๆนะครับ ใส่ใบโหระพา รสชาติ เผ็ดหวานเค็มกำลังดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีทำกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ เริ่มจากการล้างหอยก่อนนะครับ เราได้หอยมานะครับ เราต้องมาล้างทำความสะอาด ประมาณ 3-4 น้ำนะครับ ล้างจนน้ำใสเลยนะครับนี่ฮะ เราต้องใช้มือนะครับ ขัดถูถูไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกเอาตัวหอยที่มันตายหรือว่าหอยที่มันเสียเนี่ยออกด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ หอยที่มันแตกหรือว่าหอยที่มันอ้าแล้วเนี่ยครับถ้าหอยที่อ้าแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นหอยที่ตายนานแล้วนะครับ เราก็จะคัดออกนะครับ หอยที่ยังสดอยู่ก็คือหอยที่มันมีลิ้นอยู่นะครับ แบบนี้นะฮะยังสดอยู่นะครับ ส่วนตัวไหนที่มันเปลือกดำๆมากๆนะครับ อาจจะมีโคลนอยู่นะครับ เราต้องลองแงะดูนะครับ นี่นะฮะล้างทำความสะอาดล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำนะครับ แล้วก็ล้างแบบนี้ไปประมาณ 3-4 รอบจนน้ำมันใสเลยนะครับ จากนั้นเรามาดูวัตถุดิบที่เราใช้กันนะครับ วันนี้เราใช้หอยลายนะครับ 1 กิโล แล้วก็ใบโหระพานะครับสำหรับเพิ่มความหอมนะครับ อาหารทะเลกับใบโหระพาเนี่ยขาดกันไม่ได้เลยนะครับ เป็นของคู่กันนะครับ ต่อไปก็เป็นกระเทียมสับนะครับ ประมาณ 3-4 หัวนะครับ พริกจินดาซอยนะครับ เพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความเผ็ดเล็กน้อยนะครับ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำพริกเผา 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
มันก็เหมือนดอกมะลิอะนะ
วัตถุดิบที่ใช้ก็มีแค่นี้เองนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการผัดหอยแล้วนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ ตั้งให้ร้อนนะครับ จากนั้นก็ใส่กระเทียมสับลงไปนะครับ เราผัดกระเทียมให้หอมนะครับ พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะครับ เราใส่หอยลายลงไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็ผัดหอยลายให้เข้ากับกระเทียมก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เราตั้งไฟให้ร้อนนะครับ จากนั้นเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปิดฝาเลยนะครับ ขั้นตอนนี้จะทำให้หอยเนี่ยสุกนะครับ หอยที่สดนะครับ มันจะอ้าฝาแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้มันจะทำให้หอยเนี่ยอ้านะครับ บางทีถ้าเราผัดแล้วไฟไม่ร้อนหรือว่าไม่มีการปิดฝาอบไว้เนี่ย หอยมันจะไม่อ้านะครับ แล้วก็ เวลาเราไปผัดเนี่ยมันก็จะไม่สวยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ปรุงรสเลยนะครับ ใส่พริกเผา ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะครับ น้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ผัด ใส่ลงไปให้หมดนะครับ แล้วก็ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับ ให้ ส่วนผสมเนี่ยละลายเข้ากันให้หมดนะครับ ผัดต่อไปนะครับจน หอยสุกแล้วนะครับ แล้วก็ผัดให้น้ำงวดลงนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็เติมพริกจินดาซอยนะครับ แล้วก็ใบโหระพานะครับ แล้วก็ผัดไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ ให้ ใบโหระพาเนี่ยมันสลด แล้วก็ส่งกลิ่นหอมก็เป็นอันใช้ได้นะครับ เราจะไม่ผัดนานเกินนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหอยจะหด แล้วก็ มันจะเหลือตัวเล็กนิดเดียวนะครับ มันจะเหนียวด้วยนะครับ เราผัดแค่พอสุกก็ใช้ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็มาตักใส่จานนะครับ แล้วก็ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูนี้ทำง่ายมาก ใช้เวลานิดเดียวนะครับ เราไม่ต้องใช้เวลานาน แต่เคล็ดลับสำคัญก็คือการอบหอยนะครับ พอเราผัดกระเทียมหอมแล้ว เราก็เอาหอยลายเนี่ยลงไปใส่กับน้ำนะครับ แล้วก็ปิดฝาอบนะครับ พอหอยเนี่ยมันอ้าฝาออกมา เราก็ปรุงเครื่องปรุง แล้วก็ผัดต่ออีกสักเล็กน้อยก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลานิดเดียวนะครับ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะครับ เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆนะครับ เวลาคลุกกับข้าวน้ำซอสที่ไปราดกับข้าวเนี่ยอร่อยมากนะครับ ใครที่ไม่เคยทำอาจจะคิดว่ายากนะครับ แต่จริงๆแล้วมีเคล็ดลับอยู่นิดเดียวเองนะครับ ถ้าทำตามนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับ แล้วก็ง่ายด้วยนะครับ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ